น่าจะไม่อยู่อ่ะพี่ไม่รับสายเลย
มันตีกันอยู่ไหมเหรอพี่โอมพี่
ใช่ใช่ตีกันอยู่อุ้มกันอยู่
เซ็ตหย่อเดียวแม่งนะเนี่ยฮะ เอางี้ก็ได้ ลอยบอลมา แล้วก็ไอ้หวังมา
ได้ครับพี่เดี๋ยวบอกให้บอลให้ครับ
เออ
แล้วมันก็จะเดินไปโหเรียกกูมาแค่เนี้ย ใช่กูปะ
ไอสัตว์มึงโพสทวิตก็ได้นะไอ้เหี้ย เลยบอกมึงก็โพสทวิตบ้างก็ได้ไอ้เหี้ยมึงจะไม่ให้กูมาอย่างเดียวเลยแจ็คเอ้ยบอกเงี้ย
พี่บ๊อบเดี๋ยว
ก็สวัสดีครับพี่
สวัสดีพวกสวัสดีครับพวกพี่
โย่เบอร์
โย่มัน
แก๊งเรา
เปลี่ยนเสื้อเถอะพี่ขอร้องพี่เป็นทหารเลยนะ
เออไปหากางเกงใส่แบบใส่ดีว่า
อาจจะมีคนต้องอยู่และมีคนต้องไปนะเว้ยแก๊งเราอ่ะเพื่อนกูบอกไว้ก่อนเลยตอนเนี้ย
โชคดีเว้ยกูไปแล้วงั้นอะเจอกันไหม
เอา
โอเคบ๊อบเดี๋ยวกูบอกลุงให้ว่ามึงเสนอตัวเอง
ได้ไม่เป็นไร
เป็ดไม่ให้เหรอ
ไปเล่นร้านทำเงินเพื่อน
พี่เป็ดจะไปเป็น
ทำไมพูดงี้ทุกคนระแวงกันหมดนะพวก
มึงไงเป๊ป
กูยังอยู่เพื่อนมึงอะตัวหนีเจสมึงอะ
กูมั่นใจ 90% 90% ใจคอไม่ดีกันหมดเลยพวก
อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
ก่อนแล้วจะหนีบ่อยเฮียเป๊ป หนีแหละ
แหมเจ๊เพื่อนโดนปรับล้านหนึ่งอะนายพวก
เฮ้ย
อ่ะมานายจ่ายที่มึงอ่ะจ่ายก่อนเลยมานี่เก่าเท่าไหร่
เก่าเฮียอะไรไม่มี
นี่เก่า2 ล้านนะพวก
เออ2 ล้าน
แปะ
แปะเฮียอะไรสัตว์ไม่มีแปะไอสัตว์
เออ แปะไม่ได้พวกนายจะยิ้มกบเกลื่อนไม่ได้พวก
แต่เดี๋ยวทยอยให้ได้ไหมเพื่อน
คำว่าทยอยมันไม่มีจริง
พวกกันเองอ่ะไอ้เฮียลดหย่อนหน่อยได้ไหมล่ะไอ้เฮีย
ไม่มีการลดหย่อนพวกวงการแล้วป่ะพวก